Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this?
Test โฟ Max นะ ครับ
Yeah.
ตัว โฟร์ เอ็กซ์ เองเนี่ยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คงจะเป็นเรื่องของ performance ในตัวเครื่องยนต์เหมือนกัน แต่จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่ดีขึ้นนะครับ performance ต่างๆเกียร์เหมือนเดิมนะครับก็มีลูกเล่น gadget ต่างๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับและในส่วนของเรื่องของดีไซน์นะครับตัวกันโคลงด้านหลังนะครับที่เราเห็นกันนั่น roll bar นะครับที่ด้านหลังที่มันโผล่ขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวแพลตฟอร์มด้านข้างตอนที่เราตัดขึ้นมาตอนที่เราเดินขึ้น ก็จะมีความดีไซน์ที่มันดู เป็น luxury ที่ดูดูและน่าใช้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือตัวช่วงล่างที่มี Fox เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับกับตัวโช้คใน sub tank performance พวกนี้นะครับ เดี๋ยวทางคุณลูกค้าก็คงจะต้อง จับอาการของตัวรถดูนะครับว่า ตัวรถเองเนี่ยมีความแตกต่างยังไง หรือว่ามี performance ที่ดีแตกต่างยังไงที่เดี๋ยวลองขับดูนะครับการกระด้างของตัวรถนะครับ กระบะกับแบบนี้แตกต่างกันยังไงนะครับลอง
โอ้โห ถังติดเบาะ
โอ้
slow เป็นการ handling ของตัวรถนะครับ เป็น slalom นะ slalom เนี่ยเวลาเรา หักซ้ายหักขวาหักซ้ายหักขวาเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่า แหนบที่มันมีระยะที่มันสูงขึ้น ที่มันมีการเสริม แต่มีการคงตัวน้อยลงมันเป็นยังไง เพราะได้จากตัว sub tank ของตัว Fox ตัวนี้ด้วยนะครับที่มันช่วยเรา
อืม
เนี่ยแหละมันที่สุดแล้วครับช่วงอัน้เนี้ยมันที่สุดแล้วผู้ใหญ่
โอ ขนาดความเร็วแบบนี้ยังไม่แกว่ง
ช่วงล่างเป็นไง
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยยังไม่แกว่ง
ต้องเชื่อครับผู้ใหญ่
โอ้
ความนุ่มนวลครับ
นุ่มนวลเออ
เราไม่ไม่ต้องเราไม่ต้องใช้พวงมาลัยหนักด้วยนะครับในส่วนนี้ อันนี้เป็น lane change นะครับ lane change เนี่ยเราจะทดสอบเรื่องกระบะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้สึกได้ก็คือเวลา กระบะข้างหลังไม่มีแรงบรรทุก รถจะมีการเบี่ยงตัวสูงขึ้นนะครับ
ถูกต้องถูกต้องอืม
เราก็จะมีเรื่องของการ balance ตัวรถนะครับ การขับขี่ที่ดีขึ้น
อันนี้ก็นิดนึงครับแต่น่ากลัว
นี่ตรงเข้าไปนะครับ แล้วก็ จะเจอกำแพง
โอ้
เป็นไงครับ
การกระชากหลบมันก็จะเห็นได้ชัดว่าระบบทำงาน
โอ้โหย เออ
เมื่อกี้เห็นไหมครับพอเราจะถึงไพลอน
เอแล้วเอแล้วเอแล้วเออเออ
สิ่งหนึ่งที่ระบบมันทำงานมันก็ช่วยเราดึงรถ แล้วกลับเข้าไปอยู่ในตำแหน่งได้นะครับ นี่คือระยะที่ฉุกเฉินนะครับ
สุดยอดมากเลยครับพี่
เออเจอเราเลี้ยวแบบนี้ได้เลยไม่ต้องไปเออ
ก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าระบบมันช่วยเราอ่ะไม่ใช่ผมขับนะ แต่ระบบมันช่วยเพราะเมื่อกี้ผมทำให้อุบิเหตุที่สุดเฮ้ยตกใจหันขึ้นมาคือเฮ้ยรถจอดแล้วหักหลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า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 ครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น Emergency Brake นะครับ ดูจากระยะการเบรกนะครับ การกระโดดเบรกก็ได้
อืม
กระทืบเบรกครับ
มันไม่มีแรงสะบัดเลย
เป็นไงเอ บี เอส เป็นไงผู้ใหญ่
เออมันไม่สะบัดไม่แกว่งเลย
ระยะข้างหลังมาเองก็
อ๋อ
ครับผม
จะรู้สึกได้ว่าระยะที่มันทำได้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยเมตร
อืม
จากจุดสีแดงนะครับ กระทืบเบรก Emergency ทำงานเลยนะครับ
อืมอืม
และสิ่งเมื่อกี้ที่ผมทำคือผมไม่ได้จับพวงมาลัย
อ่า
เพราะผมตกใจอ่ะ ผมจะทำไงอ่ะ ผมก็ต้องปล่อยพวงมาลัย
ต้องแล้วก็ไปต้องอืม
นึกออกครับ พวงมาลัยไม่มีการหมุนตัวนะครับ แล้วข้างหลังเบา เพราะเป็นรถกระบะ สิ่งหนึ่งคือท้ายจะต้องมีการโยนตัว ก็ไม่ได้มีการโยนตัวด้วยนะครับ อันนี้คือ performance ทั้งหมดของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ตัวนี้นะครับ
เข้าใจแล้วจับมาแล้วโอเค
โอเคเลยนะครับผมโอเคครับ
อืมโอเคเลยพอแล้ว
การรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ฝากพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ